โอเคครับ ก็จากในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้มีการพูดนะครับ เกริ่นถึงเขาเรียกว่า life cycle hook นะครับ ที่เป็นฟังก์ชันลักษณะฟังก์ชันที่ใช้ในการดักตอนจังหวะที่ component เนี่ยมันทำการเขาเรียกว่า ถูกสร้างขึ้นมา แน่นอนครับ มันมีตัวอื่นอีกนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะแค่เป็นการเขาเรียกว่าอ้างถึงเฉยๆแล้วกัน เราสามารถมาที่ตรงลิงก์นี้ได้ ผมจะทำการทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ตรงบริเวณลิงก์นี้แล้วกันนะครับ เผื่อว่าเราจะลองตัวอื่น แต่ว่าการที่เราจะลองตัวอื่นได้เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องมีเขาเรียกว่า component มากกว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวอย่างเช่น บางทีเราต้องการจะลองจังหวะที่ component ตัวของเราเนี่ยถูกทำลาย ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดจะ test ที่ระดับแอปเนี่ยอาจจะ test ลำบาก เพราะว่าแอปมันเป็นตัว root component แล้วการที่จะ test ว่าตัว root component เราเนี่ยถูกทำลายอาจจะลำบาก เราจะต้องสร้าง component ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็ลองที่จะทำการเขาเรียกว่าเหมือนทำลาย component นั้นทิ้งซะ ซึ่งมันก็มีเทคนิคอยู่ ดูซิว่าตอนจังหวะที่จะทำลายสามารถดัก อีเวนต์มันได้ไหม ดักเหตุการณ์ก่อนที่มันจะถูกทำลายได้ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการอยากจะรู้ว่าเฮ้ยนอกจากไอตัวเมาส์เนี่ยหรือ on mouse นะครับ อันนี้ทางด้านขวามือจะเป็นสไตล์การเรียกแบบที่เป็นเขาเรียกว่า Vue 2เขาเรียกว่า Option API นะครับ ถ้าเป็นสไตล์เวอร์ชัน3เนี่ยก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็น on หมดเลย ถามว่าใช้ย้ำกันได้ไหม ผมจากประสบการณ์ผมก็ได้นะ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยแนะนำอ่ะ บางทีผมรู้สึกว่ามันเพี้ยนๆเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ แต่ถ้าเกิดถามผม ถ้าเราจะ ใช้สไตล์แบบเวอร์ชัน3 ก็ 3 ให้หมดนะครับ ก็พยายามอย่าใช้ 2 ปนเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ แค่แชร์เฉยๆว่าต้องการจะดูเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะเริ่มมาหัดสร้างนะครับ component เพิ่มอีกสักหนึ่ง component แล้วก็พูดเรื่อง prop แหละนะการส่งค่าข้อมูลนะระหว่าง component กัน โอเคครับ สวัสดีครับ